วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะวันสิ้นปี หมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นได้ว่าการเวลา ผ่านมาแล้วอีกหนึ่งปีก็รวดเร็วมาก ที่เราคงเคยได้ยินคำที่พูดว่า มนุษย์เราที่เกิดขึ้นมานี่ชีวิตสัตว์ก็ตาม ชีวิตคน ก็ถูก ตัวการเวลานี้กลืนกินนั่นนะ <coughs> การเวลากลืนกินไป และตัวการเวลานี่มันก็กลืนกินตัวมันเองด้วย พร้อมด้วยสรรพสัตว์ นี่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ ยิ่งคนเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่มีสติ ปัญญา แต่เมื่อได้ความหลง การเวลามันก็กิน จิตใจของคนนั้นไปจนหมดสิ้นแหละ ก็จะเป็นเหตุเต็มไปด้วยความทุกข์ ในการดำรงชีวิต ผู้ที่มีความฉลาดอยู่บ้าง มีธรรมะหรือแสวงหาธรรมะ ปฏิบัติ ตามคำสอนของพระศาสดา ความทุกข์แม้จะมีบ้างก็พออยู่ได้ในโลกนี้ นักปฏิบัติเราก็มีจุดหมายสูงสุดก็ คือทำใจให้ไม่มีความทุกข์เลย ซึ่งทำได้ไหมอันนี้ถ้ามีวาสนาบารมีมากแล้วก็ทำได้ แต่ในส่วนใหญ่กำลังบารมีเรายังไม่ถึงอย่างนั้น ยังไม่สามารถทำให้จิตมันพ้นทุกข์ทั้งหมดเลย ก็ให้มันบรรเทาความทุกข์ลงบ้าง ด้วยการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้แหละ ด้วยความสงบ ด้วยความสุข พระพุทธเจ้าก็จะสอน เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขความสงบได้เป็นผู้ที่มี ความพอดี ความมักน้อยและความสันโดษเนี่ย คำว่ามักน้อยคือ ยินดีตามมีตามได้สันโดษ นำมักน้อยไว้ก่อนถ้าได้มากเราก็ไม่เป็นไร แต่เขาไม่ได้ดิ้นรน ขวนขวายมากเกินไป จนเป็นเหตุให้ใจเขากระวนกระวายเป็นทุกข์ จริงอยู่ละคนเรามีความสุขเพราะมีทรัพย์ แต่ทรัพย์นั้นต้องได้มาโดยทางที่ชอบด้วย ถ้าทรัพย์เก็บไว้อย่างเดียวมันก็ไม่มีความสุขก็ไปใช้จ่ายบ้าง ก็มีความสุขขึ้น รู้จักการดำรงชีวิตที่พอดี ไม่ฟุ่มเฟือยมากไปไม่ฝืดเคือง ไม่ประหยัดจนเกินไป หรือไม่ฟุ่มเฟือยไป ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไป อันนี้ก็ไม่ถูกหลักของธรรมะ ที่แท้จริงคือต้องมีปัญญานั่นเองแหละ ไม่ว่าเป็นฆราวาสก็มีต้องมีปัญญา ดำรงอยู่ในการเรียน ไม่เพลิดเพลินไปในสิ่งที่มันทำให้เสียการเรียน การทำการงาน ก็ต้องระวังสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตของเราเสียหายเช่นการเล่นการพนัน ซึ่งตัวนี้การพนันมันก็เล่นได้ง่ายๆออนไลน์ก็มี ธรรมะก็ออนไลน์การพนันก็ออนไลน์เหมือนกัน นี่เราต้องละ สิ่งเหล่านี้ นักเลงเหล้านักเลง ผู้หญิงนักเลงผู้ชายเที่ยวกลางคืน สิ่งนี้ทำให้เกิดความเสียหายทำลายทรัพย์ที่เรามีอยู่ทั้งนั้น เมื่อมีทรัพย์ก็มีความสุขแต่ต้องรู้ว่าอะไรที่จะทำให้ทำลายทรัพย์ของเรา เราก็ต้องไม่ทำสิ่งนั้น อันนี้ก็เรียกว่าเราก็มีปัญญาเราใช้เวลาให้เป็นนั่นเอง ถ้าเราใช้เวลาไม่เป็นทำเวลาไม่เกิดประโยชน์ ก็เหมือนกับว่าการเวลามันก็เกินกินเรามีแต่แต่ไม่ได้ความทุกข์ อาการเวลามันเกินกินเราจิตเราก็มีแต่ทุกข์แหละ แต่ถ้าเรารู้จักมีปัญญาใช้เวลาให้มีเป็นประโยชน์สูงสุด ความทุกข์มันก็น้อยลงนะ แม้การดำรงชีวิตทางโลกมันจะต้องมีหลายอย่าง การหาเลี้ยงชีวิตมันก็ยากลำบาก ก็ต้องอดทน ขวนขวายแสวงหาความรู้การศึกษาการทำงาน ในชีวิตของเราให้ได้ แล้วก็มาพิจารณาว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นมานี่แหละ เราได้รับอะไรจาก ในโลกนี้บ้างคนในโลกนี้ ที่เรามีความรู้จักกันมีความสัมพันธ์กันนี่แหละ คนทั้งโลกเนี่ย อาจจะเป็น สิ่งที่ เกื้อกูลกับเราอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่มากก็น้อย ทั้งคนที่มีชีวิตอยู่และคนที่ ท่านจากโลกนี้ไปแล้ว ที่เราเกิดมาในยุค ยุคนี้ เห็นได้ว่าการเดินทางก็ง่ายขึ้น มีพลังงานใช้ในหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็มีการรักษาที่ดีขึ้น ไม่เหมือนสมัยก่อน สิ่งเหล่านี้ก็คงอาศัยเพื่อนร่วมโลกที่คิดค้น วิทยาการความรู้ต่างๆการพัฒนา ให้เราได้อยู่ได้อย่างสะดวกสบายขึ้นมา เราคิดอย่างนี้ก็เห็นได้ว่าคนในโลกที่เขาทำเป็นประโยชน์เอาไว้ก็มาก เราก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองด้วย และทำประโยชน์ให้ไว้กับโลกนี้ด้วย คือรู้จักคุณรู้จักกตัญญูต่อผู้ที่ท่าน สร้างประโยชน์เอาไว้ในโลกนั่นเอง ผู้ที่ คิดได้อย่างนี้ก็เป็นผู้ที่มีความดี และก็เป็นมงคลของตัวของเขาด้วยของชีวิต เขาก็จะรู้จักการใช้เวลาให้ ยังมีคุณค่ายังมีประโยชน์มาสูงสุด นอกจากบริหารเวลา หาเวลาในการฝึกจิต แม้ว่ายังไม่ใช่จะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์กันในชาตินี้หรอก เอาเพียงว่า เรารักษาใจของเราให้ดี ก็พอแล้ว มีสุขขึ้นมาบ้าง บางครั้งก็มีทุกข์บ้าง ก็พิจารณา ว่าเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ค่อยเดิน เดินตามทางที่พระบรมครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ มีขันติมีความอดทนมีความอดกลั้น ข่มจิตใจ นั้นมาอยู่ร่วมกันในโลกนี้เราต้องมีความเสียสละแบ่งปัน ทรัพย์ก็ตามความรู้วิชาการต่างๆความสามารถแล้วก็ช่วยกัน ให้โลกนี้มันน่าอยู่ขึ้น ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมีเมตตาต่อกันนั่นเอง คิดว่าเราเกิดมาไม่นาน เราก็จะต้องจากไป ทำอย่างไรเราจะอยู่ได้ในโลกนี้ด้วยความ สมดุลพอดี เมื่อเราคิดได้อย่างนี้ก็เป็นผู้ที่มีปัญญา แล้วเราต้องมาฝึกจิตของเราให้มันดีขึ้นด้วย เราก็รู้อยู่ว่า ตัวกิเลสตัณหาทำให้เราเป็นทุกข์มากเกินไป ซึ่งเราไม่ต้องการได้ จิตของเราไม่ต้องการความทุกข์ ถ้าจิตยังไม่ฉลาด ถูกกิเลสตัณหามันก็ แนะนำมันสอนเราให้ยึดมั่นถือมั่นให้มีตัวเราของเรา มันก็เป็นมาตั้งแต่เกิดละ พอกว่าจะเกิดมาเราก็คงจะเป็นผู้ที่ชนะมาแล้วถึงได้เกิดมา แต่เกิดมาแล้วก็เต็มไปด้วย มานะทิฏฐิและตัณหาอุปทานทั้งนั้น เป็นธรรมชาติของจิต เราต้องมาฝึก บางคนก็จะรู้เร็วก็ได้บางคนก็รู้ช้าสักหน่อย บางคนก็สอนยังไงก็ทำไม่ได้ บางคนก็ต้องเพียรพยายาม ก็ไปได้เหมือนกัน หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ นักปฏิบัติบางท่าน อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ได้รับคำสอนพยายามปฏิบัติไม่หยุดก็ไปได้เหมือนกันนะ ตรงนี้สำคัญจะคิดว่าเรามีบารมีน้อย นักปฏิบัติไม่หยุดสิเราก็ต้องเห็นธรรม รู้ธรรมได้ ไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องละทั้งหมด เพียงให้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของสังขารนั่นแหละ กาลเวลามันก็เปลี่ยนแปลง สังขารรูปมันก็เปลี่ยนแปลงเพียงรู้เท่านี้ ไม่ถึงขั้นก็จะทำลายตัวตนไปทั้งหมดแต่ว่าเพียงแต่เห็นว่า ไอ้สิ่งที่ว่าตัวตนนี่แหละ ที่แท้แล้วมันเป็นธรรมชาติ เรารู้อย่างนี้ก็ได้เห็นธรรมะ บริวารพระเจ้าพิมพิสารทั้งสามส่วน เข้าใจในธรรมะในข้อนี้เนี่ย เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นที่ว่าเป็นเราเห็นว่าไม่ใช่ของเรา เปลี่ยนความเห็นอย่างนี้ไม่ใช่จะ ละความยึดมั่นถือมั่นได้ทั้งหมดยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังเหลืออยู่อีกมากเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามความทุกข์มันก็น้อยลง การปฏิบัติธรรมนี่ ในขั้นของทาน ขั้นความเสียสละอันนี้เราถึงถึงพร้อมอยู่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเมื่อเราอยู่ในกันส่วนรวมเราก็ต้องมามีศีล กายวาจาที่ดีประกอบด้วยเมตตากรุณามีธรรมะ ก็ทำให้เราอยู่ในโลกนี้ได้ในความผาสุกไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ต้องสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลาย ในสองแห่งทานศีลนี่ก็มีความสุขพอสมควรแล้ว อยู่ในโลก แต่ยังยึดมั่นถือมั่นขัดพลาดจากกันไปยังเป็นทุกข์อันนี้เราก็ต้องมาฝึกจิตให้เข้าใจด้วยปัญญาขึ้นไปอีก เห็นว่าสิ่งทั้งหลายนี้มันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ให้ปฏิบัติอย่างนี้ล่ะ ความทุกข์แม้ยังมีเราก็ยังอยู่ได้ในโลกสุขบ้างทุกข์บ้าง เป็นธรรมดาของการ เกิดขึ้นมา ต้องมาฝึกการสวดมนต์ฝึกนั่งสมาธิ ในระหว่างวันก็พยายามมีสติมากๆเท่าที่ทำได้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าทุกชีวิตมันก็เป็นไปตามกรรม ตามเหตุตามปัจจัย ไม่เราจะปรารถนาให้ทุกคน มีอายุยืนยาวแต่ก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนนะ คนเจ็บป่วยอยากให้หายมันก็ไม่ได้หายทุกคน เป็นธรรมชาติอย่างนั้นเป็นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเราใช้เวลาให้มีประโยชน์อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเป็นคนที่ไม่ถูกเวลาเกินกิน เราก็เป็นคนที่เกินกินเวลาเสียเอง อันนี้แหละทำใจของเราให้มาเป็นพุทธะขึ้นมา ไม่มากก็น้อยให้ใจสว่างบ้าง ถ้าใจสว่างขึ้นมาเราก็มองเห็นอีกอย่างหนึ่งนะ ปกติเราก็มองอะไรมันก็เป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตนเป็นกลุ่มอะไรไปหมด มีตัวเราเพื่อนของเรา แต่ถ้าเรา มีธรรมะก็จะมองเห็นว่าทุกสรรพสิ่งก็เกิดดับ เพียงแค่นี้นะเราก็ อยู่ในโลกด้วยความเสียสละมีศีลธรรมมีการแบ่งปันมีความรู้ความเข้าใจก็มีความสุข สมควรแก่การปฏิบัติธรรมะ จากนั้นไปอีกก็ มีปิติมีสุขเกิดขึ้นจากการปฏิบัติบางครั้ง อิ่มใจเป็นบางครั้งอันนี้ก็ดีมาก ทำบ่อยๆเข้าก็จะอิ่มใจสุขใจมากขึ้น นี่ก็ให้เราดำเนินตามนี้แหละ เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ในชีวิตของเราในชาตินี้ให้ตั้งใจ